สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับแอป Cashzine นะคะ ซึ่งเป็นแอปใหม่ของแอดเองนะคะ เพราะแอดไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็มาดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆคนอื่นอาจจะดูกันไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มาดูวิธี วิธีการสมัครกันเลยนะคะสำหรับผู้คนอื่นที่ยังไม่ได้สมัครเนาะ เข้ามาหน้าตาก็จะให้เราใส่ อ่า ล็อกอินเฟซนะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปข้างบนนี่เนาะ ตอนนั้นคือตอนนี้แอดล็อกอินไว้หมดทุกอย่างนะคะ เบอร์โทร อีเมล แล้วก็ Facebook นะคะ ก็ให้เพื่อนๆล็อกอิน Facebook นั่นนะคะ เพราะว่ามันจะง่ายนะคะ ต่อมาก็ใส่รหัสเชิญนะคะ กดใส่รหัสเชิญนะคะ ตรงนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีรหัสก็ฝากด้วยนะคะ สามแปดเจ็ดสามสี่ศูนย์แปด นะคะ เพื่อนๆจะได้รับเหรียญ แปดพัน เหรียญนะคะ อ่ะ เข้ามาดูวิธีการถอนเงิน ถอนเงินนะคะ เพื่อนๆดู ก็คนนี้คือแอดเล่นได้สอง สองวันแล้วนะคะ นี่คือเชิญเพื่อนแล้วก็แชร์ข่าวนะคะ อ่ะ วิธีการถอนเงินก่อนเนาะ ดูรายได้แล้วก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ น่าจะ น่าจะมีเสียงโฆษณามาเนาะ โอเค อ่ะ เข้ามาดูการถอนเงินกันเลยนะคะ ถอนเงินยังไง อ่ะ ถอนเงินสดโดยใช้คะแนน สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะคะ ต่อ หนึ่งร้อยบาทเนาะ อ่ะ เราก็จะได้รับเงินสดทางบัญชีนะคะ แต่ตอนนี้คือแอดยังถอนไม่ได้ เพราะมีแค่ เก้าหมื่น นะคะ เนี่ย คุณยังมีเหรียญไม่พอ ถ้าเรามีเหรียญไม่ ถ้าเรามีเหรียญพอ มันจะต่อมาให้เรานะคะ สามารถต่อมาให้เราแบบกดต่อไปได้นะคะ อ่ะ กลับมานะคะ ให้เพื่อนใส่รหัสแนะนำเนาะ อ่ะ ต่อมาเป็นวิธีเล่นนะคะ วิธีเล่น วิธีเล่นคือยังไง อ่ะ เข้ามา ก็เป็นการดูโฆษณา กดเข้ามาเลย เอ้ย ไม่ใช่ดูโฆษณานะคะ อ่านข่าวนะคะ อ่านข่าวยังไง ถึงจะได้คะแนน เพื่อนๆดูที่วงกลมด้านล่างนะคะ ตรงที่มีบวกห้าสิบเนาะ ให้เราเลื่อนลงไปนะคะ เลื่อนลงไปจนกว่ามันจะเต็มเนาะ พอมันเต็มเราก็จะได้รับห้าสิบคะแนนนะคะ เลื่อนลงไป เราจะอ่านไม่อ่านก็เลื่อนลงไปนะคะ แต่ช่วงนี้มีข่าวเยอะให้ติดตามนะคะ มีข่าวอะไรบ้างเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ คือต้องรอให้มันเอ่อเต็มก่อนนะคะ ถ้ามันไม่เต็มเราจะกดกลับไม่ได้นะ อ่ะ โอเค แล้วทีนี้ต่อมาทำยังไงเราจะแชร์ ก็ เราก็จะเนี่ยเห็นไหมเราไม่อ่านแล้วเลื่อนเรื่อยๆมันก็จะบวกห้าสิบ ห้าสิบ หรือเราจะอ่านแค่หน้าเดียวแบบเราต้องเลื่อนนะคะ แบบหลับตาเลื่อนก็ได้นะคะ แบบทำเหมือนแอปนะคะ ทำเหมือนแอปเลย ก็อ่านนะคะ แต่ว่า ตอนที่มันกำลังเลื่อนอยู่เราอย่าเพิ่งออกจากข่าวตัวนี้นะคะ เนี่ยข่าวข้างบนนี้นะคะ เค เอฟ ซี อะไรเนี่ยนะคะ โอเค อ่ะมาดูต่อมาทำยังไงจะได้เพิ่ม สมมติว่าเราอ่านครบ <coughs> อ่านครบ ร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ แอดเครื่องขออภัยนะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ แอดเปิดแอร์นะคะ อ่ะเห็นคำว่าแชร์ด้านล่างหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆ ซ้ายขวามือสุดด้านล่างตรงนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าเราแชร์ข่าวเราจะได้รับ ยี่สิบ คะแนน เอ้ย ยี่สิบ เหรียญนะคะ ต่อคนอ่านหนึ่งคนนะคะ แล้วก็แชร์ไปนะคะ เฟซเรา แล้วก็ปีลิงก์ แล้วก็แชร์ลงเฟซนะคะ อ่ะ แอดยังไม่แชร์ลงเฟซนะคะ แต่ต่อมา ก็แชร์ไปนะคะ ข่าวไหนที่เราคิดว่าจะมีคนอ่านเนี่ย นี่เองนี่ อ่ะ ธกสธกสแจ้งว่านะคะ เนี่ย แบบเราก็อ่าน อ่านแล้วเราก็เลื่อนลงมานะคะ จนกว่ามันจะได้เงินนะคะ เพื่อนๆ เอ้ย จนกว่าจะได้เหรียญนะคะ เหรียญตัวนี้ก็เอาไปแลกเงินเมื่อกี้นะคะ อ่า เดี๋ยวกลับไปดูก็ประมาณนี้นะคะ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เชิญเพื่อน อ่ะ เชิญเพื่อน มันก็จะบอกว่าแตะที่นี่เพื่อเริ่มชวนทันที เพื่อนๆก็เริ่มเลยนะคะ แตะแล้วก็ copy link เอาไปวางในเฟซ เอาไปวางใน กลุ่ม อะไรนะคะ ของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยเวลาเข้ามา ให้เขามาใส่รหัสเชิญของเรานะคะ เห็นไหม แล้วก็จำรหัสของเราไว้นะคะ หรือเราจะ copy อ่ะ copy อ่ะ กดเข้ามา คัดลอกแล้วก็ copy นะคะ เนี่ยมีวิธีใส่รหัสเชิญ ใส่ปุ๊บ เรา เราจะได้รับ ยี่สิบบาทนะคะ หรืออะไร คำเชิญของเพื่อนที่สำเร็จแต่ละครั้งคุณจะได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพื่อนของคุณเป็นค่าคอมมิชชั่นทุกวันนะคะ คืออันนี้มันจะทำให้เราได้ตลอดนะคะ ถ้าเพื่อนของเราเล่นนะคะ อ่ะ ต่อมา นี่นะคะ ต่อมาเป็น ตรงนี้ก็คือ ให้เรา ที่ที่เราใส่รหัสนะคะ ตรงข้างหน้านั่นเองนะคะ โอเค ก็มีไม่มีอะไรมากนะคะ เกมนี้ก็คืออ่านข่าวแชร์ข่าวนะคะ ชวนเพื่อนนะคะ ถ้าใครไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรเนาะ มันอาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานฟรีนะคะ ก็เดือนหนึ่งเพื่อนๆก็ตกสองร้อยนะคะ ใช่ไหม สองแสนห้า เดือนละร้อย ถ้าเพื่อนๆขยันเล่นนะคะ ขยันแชร์นะคะ คือเราแชร์กันในครอบครัวเรา เราจะได้รับแบบ เฮ้ย คนนี้ได้ เราก็ได้เหมือนกันนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆแชร์ให้ เอ่อ ให้แฟน ให้อะไรแบบนี้นะคะ เราก็เล่นกันแล้วก็แชร์กันนะคะ ห้าคนนะคะ ช่วยกัน มันก็จะ เอ่อ ทำให้เงินเราได้เยอะขึ้นนะคะ โอเคนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่า คือมันมีคลิปของแอปนี้นะคะ ที่ว่ามันจ่ายจริงนะคะ สำหรับ เพจ เอ่อ ไม่ใช่เพจสิ ช่องดังๆนะคะ ที่เพื่อนๆ พี่ๆเขาทำเอาไว้นะคะ มีเยอะนะคะ ใครที่ติดตามแอดแล้วแบบไม่เข้าใจแอดพูดยังไงแบบ ไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแอดมาทำแบบ รีบๆ เพราะว่า เอ่อ ทุกคนรู้กันหมดแล้วนะคะ เนี่ย ก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แอดก็ ช่วงนี้แอดมีเวลาว่างทำคลิปทำอะไรให้ดู ตลอดนะคะ ส่วน ทุกคนก็คงจะว่างนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจโควิดนะคะ ก็ไม่มีอะไรทำก็มาเล่นแอปนะคะ ลองดูคนที่ว่างงาน อย่างน้อยเดือนนึงนะคะ เราจะมีรายได้เข้ามา ห้าหกร้อย ถึง หนึ่งพัน นะคะ คือมันมีหลายแอปนะคะ เดี๋ยวแอดจะพยายามลงหลายๆคลิป นะคะ วันนี้ก็หนึ่งคลิป พรุ่งนี้อีกคลิปหนึ่ง จะมาทำให้ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่แบบกำลังหางานทำตกงานนะคะ มี แอปที่ เอ่อ เข้าบัญชี PayPal ด้วยนะคะ จะมาอัปเดต ไอ้ตัวที่ แอดได้เล่นไปแล้วมันได้ตังค์จริงไหมนะคะ เพราะแอดเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะ ทำให้แอป Apple ของแอดนะคะ หายไปเลยนะคะ คือแอดเสียดายมากนะคะ ก็เลยว่าโอ๊ยทำไมเนาะส่วนของฉันอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคพูดเยอะแล้วนะคะ วันนี้แอดก็ไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงคลิปใหม่ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ได้ติดตามข่าวสารกันนะคะ วันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ